ใส่ผ้าใบงามคือหยังนี่มีแต่ผู้งามๆอันนั้นผู้นั้นผู้ไม่ยิ่งผู้บังบด
โอ้ ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมตามแนวทางพระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผม เพิ่นธุดงค์มาจากคุณนะครับเด้อทางลพบุรี ช่วงนั้นไปเห็นเพิ่นอยู่ วัดที่สกลนครนะครับเนาะ FC ครับผม ของเพิ่นก็ นอกช่วงนั้นเพิ่นก็ให้หาศูนย์ก็เข้าหลังจากหันมาเพิ่นก็ธุดงค์ไปทางเพชรบุรีทางลพบุรีครับบัดนี้เพิ่นธุดงค์กลับมาครับ FC ผมก็มาพ้อมาเห็นเพิ่นอีกครับ ก็ได้ไปรับเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นว่าสิอยู่แถวนี้ก่อนว่าซั่น ก็สิพาเพิ่นไป เพิ่นก็เลยมีแนวทางมาฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก่อนที่เขาไปชมคลิปของพระธุดงค์สายเหนือ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปเบิ่งเพิ่นนะครับเพิ่นกำลังนั่งถ่ายอยู่พอดีครับ FC ครับผม เพิ่นก็นั่งถ่าพอดีนะครับเนาะ FC ครับผมเดี๋ยวนี้ เพิ่นถ่ายอยู่ครับ FC ครับผม ก็เลยขอเวลาเพิ่น ลงคลิปไว้เนาะครับเนาะก่อนจะเดินทางต่อครับ FC ครับ ฟังเพิ่นสิบอกสู่ฟังเลยครับFC ครับว่าเพิ่น ได้ ตัวใดมาฝากมาตอนครับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ FC ครับผมไปหาปูเพิ่นครับ FC ผมเพิ่นกำลังถาพอดีเนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ฟังปูสิโวฟังเนาะครับเนาะว่าเพิ่นธุดงค์มาจากทางใด ค่อยมาฮอดอุดร ครับผม การนมัสการครับปูครับ
อ้าวเจริญพร
ครับผม โอ้โดนๆค่อยได้มาพ้อกันปูไปไทยมากกว่าปู
มาตั้งแต่พุ่นแหละลพบุรีพุ่น
โอ้
บอนเขาอันยิงปืนตึมตึมอยู่เนี่ย้
โอ ไปอัน ไปญี่ปุ่นมันเป็นจังไดปูไปเห็นแล้ว
โอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อน
โอ้อยู่บ่ได้เลยบ่ครับ
มันอยู่บ่ได้ระเบิดหินกับโอ้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาที่บ่เป็น
หลังคาโกปีนี่เพิ่งเวอร์เพิ่งเวอร์ไปอยู่บ่
<laughs> ราคาก็เพิ่งเวอร์เพิ่งเวอร์เลย
ครับผม เพิ่งเวอร์บ่เลยบ่เป็นตะยูนบ่ปู
พอเป็นตาอยู่เลย
ฮ้อนก็ฮ้อนแห้งติ
ฮ้อนก็ฮ้อนแห้งหวยก็บ่เข้าเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้นี่บอกตรงๆเลย
โอ้โอ้ โอ้ภูมิอยู่หันบ่ดีบ่ปู
<laughs> ดีแต่ว่ามัน
มันเป็นยังไง
มีแต่บังบด
โอ้ภูมิอยู่วัดนั่นน่ะ
บังบดมีแต่ไม่ยิ่ง
โอ้เป็นภูมิบางบด
เป็นผู้บังบด
ครับป้าดตัว
เป็นตัวคนพุ่นเอามา
ฮะ เป็นตัวคนยางมาเลย
<laughs> เออบังบดเนาะ
ปาด โอ้โต
ใส่ผ้าใบงามคือหยังนี่มีแต่ผู้งามๆอันนั้นผู้นั้นผู้ไม่ยิ่งผู้บังบด
โอ้ ครับผม
เออบ่เคยเห็นก็ได้เห็นกันยังวะ
เด้ โอ้
<laughs> แต่ว่าเขาบ่บอกได้เขาถามก็มีแต่ยิ้มซื่อๆบ่มีแต่เว้ามีแต่ยิ้มซื่อๆนะ
เขาบ่บอกเลขบอกปู
ในหัวสิเฮาซื่อๆก็ย่างกายไปซื่อนี่นะ
โอ้
บางบดเขาเป็นจังซั่น
เด้
นะเขาบ่ค่อยบอกเลข
โอ้เขาบอกเลขบ่เป็นดิ
บ่รู้คือกัน
<laughs> บ่ได้ถามเขาเจ้าเลยว่าต่อ
บ่
ถามเรื่องเลขระเบิดนี่ยิ้มปีเปื่อยอยู่
ยิ้มไปเปื่อย
เอาปูอยู่หันปูพุ่มอยู่หันเพิ่นบ่มาหาบ่ครับ
บ่มีแต่ผู้มานั่นแหละ
มีแต่บางบททั้งนั้นเลย
นะมีแต่บงบดทั้งนั้นอยู่หั่น
อ๋อเป็น
แต่อยู่ในหนองน้ำมันเขาสิสร้างเขื่อนใหญ่นะสร้างเขื่อนบักน้อยแล้วก็
อ๋อ ครับ
เขาสิไปเล่นคือชายหาดทะเลนั่นแหละอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ บ่มันว่าเป็นมีแต่ผู้หญิงติ
มีแต่มียิง
บ่เมืองลับแลบ่ปู
เมืองลับแลอยู่หั่น
โอ้บ่ได้แท้เป็นเมืองลับแล
<laughs> เออเขากดอันเขาเอาไมโครจกขึ้นมานี่มีทั้งแกบทั้งหินทั้งหยังปนกัน
ครับผม
เออเขาเห็นอยู่หั่นน่ะ
โอ้
ก็สิว่ามันเป็นเมืองลับแลแน่มันนะ
อ๋อปูก็เลยว่าภูมิอยู่หันเพิ่นบ่ให้เลข
แม่น
ก็เลยบ่อยู่บัดนี้
<laughs> อยู่อะไร
<laughs> เลยได้กลับมาบ่ปู
นี่กลับมาตัว
ครับผม
นี่คือวัดป่าสายเหนือเด้อนี่
ครับผม
เออวัดป่าสายเหนือที่ว่า
พระธุดงค์สายเหนือครับพี่ผมเคยเข้าเลขตรงๆมาได้มาพ่อตัวเพิ่นเป็นๆเด้อครับ FC ครับผม ทุกครั้งก็มีแต่โทรคุยกันซื่อเนาะปูเนาะ บัดนี้ก็ไปพ้อกันที่นึงก็คืออยู่ วัด
วานอน
วานอน ที่ไปเที่ยวอัน
<laughs>
เอียงกับท่าพนมน้ำเปิดนะปู
เออไปแถบพนม
แล้วก็บัดนี้เพิ่นก็ไปอีกเป็นเดือนค่อยกลับมาครับ FC ครับก็เลยมาพ้อกับเพิ่นอีกนะครับเนาะ เอาปูบัดนี้ ปูได้แนวทางตัวไหนมาฝาก FC บัดนี้
ไอ้เขาไปเล่นกับปู่เมื่อกี้นี่ก็เลยไปจุดธูปว่าได้เห็น เลข91แล้วล่ะ
โอ้
เอาตัวเดียวตัวนั้นนี่
91ตัวเดียวเลย
เออ91ตัวเดียวเด้อบัดนี้
โอ้
แขนๆเลยเด้
เห็นแข็งๆเลยบ่ปู
เห็นแขนๆเลย91อ่ะนะ มีเท่านั้นว่าเท่าไป
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
โอ
เห็นบ่ที่ว่านอนนั่นน่ะไข่หน่วยหนึ่งกับหั่งดึง
้ ครับผม เออ
มันเป็นจังไดมันเป็น50หั่งกับหาไข่กับศูนย์
เออ ครับโอ
เขาเต็มๆเลยว่านอนนั่นแม่นบ่ล่ะ
้ เออแม่นครับผม เห็นว่าส่วนหลายปูนจะได้แต่สองตัว
สองตัว
สามตัวนี้บ่ค่อยได้บ่ปู
บ่ค่อยได้เด้อสามตัวนี่
เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้คือเฮาจับบ่ถือ
มันให้เฮาก็จับบ่ถือ เฮาจับบ่ถือเอง
อ๋อที่จริงแล้ว
เพิ่นให้อยู่เด้อ
เพิ่นให้อยู่แต่เฮาจับบ่ถือ
แม่น มันก็สลับซับซ้อนกันอยู่หั่นล่ะแต่ว่ามันเฮาเฮ็ดบ่ถือกันนะ
ครับผม เอา 91ก็มี61ครับพี่ครับผมเอาหัวลงให้จักหน่อย นะครับเนาะ เพราะว่าเป็นบทเรียนมาแล้วหลายเที่ยแล้ว
หลาย
เลขเก้าเลขหกนี่
แม่นมันเป็นเรื่องบทเรียนอยู่แล้ว
ครับผมเป็นบทเรียนมาหลายเทียแล้วก็เลยมีเลขหกนำนะครับแต่ที่จริงแล้วปูว่า 91ตัวเดียวครับพี่ครับผม
อืม อืม
เกิดบังไว้เนาะปูเนาะ
อืม เขียนไว้เลยวัดป่าสายเหนือนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
<laughs>
อดีตคือเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสายเหนือครับพี่ครับผม เพิ่นได้ธุดงค์มาเนาะครับเนาะช่วงออกพรรษา ก็แห่งว่าที่กลับมาอยู่บ้านเฮาบ่ปู
เออว่าซั่นน่ะหามาหาวัดวารามอยู่ทั้งพี่ละบัดนี้
โอ้
บ่ไปอีกแล้ว
โอ้บ่ทั้งเหนือบ่ไปแล้ววันนี้
<laughs> เมื่อยแล้ว
เมื่อ
ค่ารถค่าเรือก็แพง
เออ
โอ้ย
ตัวสิเด็กกลับมาบ้านทีนึงมันด่วนเนาะปูเนาะเป็นปี
แม่น
กลับมาบ้านแล้วก็เลยอยากอยู่ทั้งปีเลย
เดี๋ยวอยู่ทั้งพี่หา อยู่ทั้งพี่ลาหาวัดวารามอยู่ทั้งพี่ลา
โอ้
เพราะว่ามันไก่ FC แน่
ครับผม
อยากไปอัน หามัน
ก็ได้ไปเยี่ยมไปยามก็ง่ายเนาะปูเนาะ
เออไปเยี่ยมไปยามกันก็ง่ายจังซี่นะอยู่บ้านใด
ครับ กันอยู่พุ่นแล้วแล้วเลย
แล้วเลยมันบ่เห็นหน้ากันเด้บัดนี้
<laughs> เป็นปีเนาะปูค่อยได้มาพ้อกัน
โอ้ยลางเทื่อก็เป็น
ครับผม
หลายปี <laughs> 2-3 ปีก็เทื่อนึง
ตั้งแต่ทำคลิปปูมานี่กับปีกว่าสีเขา2 ปีแล้วครับเพิ่งเนี่ยมาเห็นปูนี่แหละครับ FC ครับผม บ้านนี้ปู
น่าใครเห็นตรงๆมันก็เข้าตรงๆในวันนี้
ครับ เห็นคักมันบ่ปู
<laughs> เห็นคัก
91นี่เห็นคักเลย
เห็นคักเข้าไปเลยเห็นเลยว่าเข้าไปเล้ข91อ่ะนะ
โอ ครับผม บ่
อันนี้เห็นด้วยตาได้น่ะ
โอ้อันนี้เห็นด้วยตา
เห็นด้วยตาได้นั่นน่ะ
บ่เกี่ยวกับเหล็กกับธูป
บ่
โอ้ตัวเห็นนี่บ่เกี่ยวกันเลย
เกี่ยวกันได้ไหม
โอ้
<laughs>
โอ้ครับ FC ครับผมปูเห็น นะครับพุ่มเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแห่งสีไห้อย่างสั่นเลยครับ FC ครับผม
เห็น91แล้วแหละ
91ตัวเดียวโคโลแต่ว่าก็เอาหกหัวลงคือ61นะครับเด้อ
61 91ก็มีเท่านั้นละ
ครับผม อันนี้พุ่ม ปูเพิ่นเห็นอยู่เหล็กอยู่กับพุ่มครับ
วัดปูอิหยัง
ครับผม เอา FC กับพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับผมเม็ดเดียว คือ91ครับ FC ครับผม91เม็ดเดียวเด้อครับเด้อเอาหัวลง9กับ6นี่ครับเนาะ มันเป็นบทเรียนมาหลายเทียอยู่ครับขั้นเอามีเก้าต้องใส่6นำ และอย่าลืมกลับเด้อครับเด้อ FC ครับผมกลับเอาเม็ดเดียว จากพระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผม เป็น บ่ได้ฝันมันบ่ปู
บ่แล้วมันเห็นในตาเลยแล้ว
โอ
<laughs> ย่างเข้าไปเห็นในภูมิ
้เลี้ยวไปเห็นเลย
เห็นเลย91
แต่ว่าแต่ละครั้งนี่ปูเคยฝันบ่
ฝันอยู่
ฝันก็มีอยู่แต่ว่านี่บ่ทันได้ฝันติ
บ่ทันได้ฝันย่างเข้าไปเมื่อกี้นี่ละ
เอาครับ FC ครับเดี๋ยวตามเลขฝันของปูน้ำเนาะครับเนาะ FC ที่ติดตามพระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผมก็กดรอไว้นะครับเด้อเพราะว่าเลขฝันของปูต่างหากอันนี้เห็นด้วยตาเป็นๆครับ FC ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นสิริเศรษฐีครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณปูหลายครับผมสวัสดีครับ
อ๋อเจริญพร